สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนติดตั้งนะครับแอปเอาไว้รันบอท IQ Option นะครับ ผ่านตัว Library นะครับของผมที่สร้างขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปใน Google Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปใน Google Play ว่า Python นะครับ แล้วก็จะมีแอปตัวหนึ่งที่มันเขียนว่า IDE for Python นะฮะหรือตัวอื่นๆก็ได้นะ แต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ กดติดตั้งไป ก็ติดตั้งนะครับ ก็รอมันติดตั้งก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็รอให้มันติดตั้งให้เสร็จนะครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาติดตั้งแพ็กเกจก่อนนะครับ มาที่ pip นะครับมาตรง new นะ new แล้วก็ pip นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี library ที่เราต้องลงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้งานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องลงก็คือ 1 ก็จะมี sd นะครับ so good แล้วก็ขีด bot นะฮะแบบนี้ install ไป แล้วก็รอมันติดตั้งนะครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมานะครับ มาตรงในหน้าตัวเขียนโค้ดนะฮะ อันนี้ให้เราพิมพ์คำว่า from นะครับ sd so good นะฮะ underscore bot นะครับ แล้วก็ dot นะฮะ พิมพ์ใหญ่ edsg underscore bot นะครับ แล้วก็ import นะครับ edsg พิมพ์ใหญ่นะ edsg underscore bot นะครับ ในตรงส่วนด้านล่างนะครับ ให้เรา สร้างตัวแปรขึ้นมาก็ได้นะครับก็จะมี user bot นะ อันนี้ก็ถามเข้ามาในกลุ่มนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มนะเข้ากลุ่มไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นกลุ่มแบบอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้สอบถามต่างๆอย่างเช่นถามในเรื่องของการพัฒนาถามว่าเรื่องของบอทนะฮะว่า มีฟังก์ชันอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ user ของ IQ Option นะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป .com เสร็จแล้วก็ password นะฮะ password ของ IQ นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ สร้างตัวแปรเข้ามา bot นะฮะเท่ากับ edhg underscore นะครับพิมพ์ใหญ่นะ bot วงเล็บเปิดปิดนะครับ นำ user bot เข้ามาใส่ นำ user bot เข้ามาใส่ นำ user เข้ามาใส่ นำ password เข้ามาใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะครับ bot dot bot iq underscore นะครับ SMA underscore cut แบบนี้วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็กดรัน <coughs> ตอนนี้มันบอกว่า no module name numpy ถ้าเกิดขึ้น error แบบนี้นะ <coughs> มันหมายความว่าเรายังไม่มีแพ็กเกจ นะครับ เราก็ต้องมาติดตั้งก่อน numpy เนาะ กดติดตั้งไป เรียบร้อยนะครับโอเคครับ เมื่อพิมพ์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดรันได้เลยนะครับ ปึ๊บ เมื่อกดรันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าดำๆแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวตั้งค่านะครับ อันดับแรกนะก็อยากเล่นบัญชีอะไรก็ใส่ตามไทที่มันโชว์มาเลยนะครับ ใส่ 1 ก็เป็นบัญชีจริง ใส่ 2 ก็เป็น demo นะครับ แล้วก็ enter แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องการลงทุนนะฮะถ้าเป็นบัญชีบาทก็เริ่มต้น 30 บาทนะ เนี่ยก็ใส่ 1 อันนี้ก็ limit time นะครับว่าเราต้องการเทรดกี่นาทีนะฮะก็จะเป็นออกออเดอร์ของ binary นะครับ อันนี้ผมใส่ 1 แล้วกันนะครับ 1 นาที อันนี้ก็ใส่เป็นคู่เงินนะครับ วันธรรมดานะครับ ถ้าวันธรรมดาก็พิมพ์คู่เงินปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนเป็น OTC นะครับ อย่างวันเนี้ยนะครับก็ใส่ขีด OTC เข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ enter time frame นะครับว่าเราอยากได้กี่วินะครับ หน่วยเป็นวินาทีนะฮะ เริ่มต้นที่ 5 วินะครับ ถ้าเกิดต้องการ 1 นาทีก็ใส่เป็น 60 นะครับ ถ้าต้องการที่ 5 นาทีก็เอา 60 ไปคูณ 5 นะครับ แล้วก็มาใส่เข้าไป อันนี้ผมต้องการ ใส่ 5 แล้วกันนะครับ 5 วิ enter ไป โหมด martingale นะครับ ก็จะมี win นะฮะ win แบบนี้พิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ loss แบบนี้พิมพ์เล็กนะฮะ ว่าต้องการให้ชนะแล้วค่อยเกลหรือแพ้แล้วค่อยเกลนะครับ ก็แล้วแต่เราในผมใส่เป็น loss นะครับ enter ไป อันนี้ก็ตัวคูณ martingale นะครับ ว่าอยากให้มันคูณกี่เท่านะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องการ martingale ก็ใส่ 1 นะครับอันนี้ผมใส่เป็น 2 แล้วกันนะครับ 2 เท่า อันนี้ก็รอบ martingale นะครับ ว่าต้องการให้มันสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ว่าเกลกี่ครั้งก็แล้วแต่เราก็ใส่เข้าไปนะครับ TP นะครับกำไรถึงเท่าไหร่นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ก็หยุดทำงานนะครับ หรือ SL นะครับผมตัวนี้สำคัญนะฮะต้องใส่ติดลบเลยนะครับ ต้องใส่ติดลบด้วยนะครับ ติดลบ 10 ดอลก็ให้หยุดทำงานแล้วกันนะครับ Enter ไป อันนี้ก็ ใช้ SMA 2 เส้นตัดกันนะครับ ก็คือเส้นเร็วนะครับ ตัดขึ้นเส้นช้า นะครับ ออก buy ตัดลงเส้นช้าออก sell นะครับ ใส่เป็น 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็ SMA slow เป็น 3 นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มรันทำงานแล้วนะครับ มันก็จะออกออเดอร์ใน IQ Option ให้เรา นะครับ โอเค วิธีการตั้งค่านะครับ แล้วก็เรียกใช้งานก็ประมาณนี้ เดี๋ยวในอนาคต จะเพิ่มเข้าไปได้หลายตัว แล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วมีคนสนใจเยอะนะครับ ก็อาจจะทำเป็นแอปพลิเคชันแบบง่ายๆ มาให้แบบว่ามีหน้าตา UI ที่มันไม่ต้องเขียนโค้ดแรกเริ่มอะไรประมาณนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็สามารถรันแล้วก็มันก็ทำงานของมันไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถ ไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมก็เปิดไว้นะครับ นี่ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ